ฉันรู้สึกว่าเรากำลังเดินเข้าไปในบางสิ่งที่มากกว่าที่เราจะเข้าใจ
ผมก็รู้สึกแบบนั้น มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ดึงเราเข้ามาที่นี่ พิมพ์หยุดที่หน้าจารึกขนาดใหญ่ มีลวดลายแกะสลักที่เริ่มเลือนลาง เธอใช้มือสัมผัสพื้นผิวของจารึกเบาๆ
ข้อความเหล่านี้พวกมันพูดถึงคนสองคนที่ถูกลิขิตให้แก้ไขบางสิ่งบางอย่างในอดีต
มันบอกว่าผู้ที่กลับมาจะต้องแก้ไขสิ่งที่เคยสัญญาไว้ ไม่เช่นนั้น วงจรจะไม่มีวันจบสิ้น ทั้งสองจ้องมองกันด้วยความสงสัยและกังวล เมื่อบอยแตะจารึกความทรงจำจากอดีตเริ่มผุดขึ้นมาใหม่ในหัวของเขา เขาเห็นภาพตัวเองในชุดนักรบกำลังยืนอยู่กับหญิงสาวในชุดไทยโบราณ พวกเขาอยู่ท่ามกลางลานกว้างของวัดแห่งเดียวกันนี้ แต่ในสภาพสมบูรณ์ อย่าห่วงเลยข้าสัญญาว่าเราจะไม่จากกัน
แต่คำสัญญาของท่านจะไม่ทำร้ายเราหรือ
ภาพในอดีตจางลง บอยกลับมาสู่ปัจจุบัน เขาหอบหายใจแรง และถอยหลังออกจากจารึก
คุณโอเคไหม
ผมเห็นอะไรบางอย่าง มันคือเรา แต่ในอดีต
มันต้องมีเหตุผลที่เราเห็นแบบนั้น
พิมพ์พบช่องว่างเล็กๆ ใต้จารึกที่ดูเหมือนจะเป็นที่เก็บบางสิ่งไว้ เธอก้มสำรวจและดึงวัตถุโลหะที่เก่าแก่ขึ้นมา มันเป็นเครื่องรางโบราณ
นี่อาจเป็นสิ่งที่เราต้องการเพื่อไขความจริง มันเป็นเหมือนกุญแจอะไรบางอย่าง
เราควรทำไงต่อ
เราต้องหาคำตอบและมีบางสิ่งที่เราต้องทำให้สำเร็จในชาตินี้
ทั้งสองสบตากัน ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่อง ในบรรยากาศที่เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยคำถาม
โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ